เดี๋ยวกำลังรวมผลนู่น
เอามัวแต่เทกันอยู่เลย5/5 1 2 3เริ่มเริ่มเลย
เริ่มอีกชุดครับเริ่มอีกชุด
เข้าหลายๆคนก็ได้เข้าหลายๆคนเลย
นี่ ดูที่5/8นี่สิงกระโดดเรียนครับนี่สิงกระโดดเรียน
ถ้าเพื่อนเข้านานเหนื่อยนะคนแรกจะเหนื่อยนะคะ
คนนี้มากระโดดเชือก
เข้าทีมเดียวเป็นร้อยได้เลย
คนนี้มากระโดดเชือกเอา
เข้าทีมเดียวเป็นร้อย 20 30ได้เลย
นี่ เขาเรียกว่าไม่แน่ครับ
ติดแล้วเอาใหม่ติดแล้วเอาใหม่เลย
กระโดดเรียนนี่แน่นอนกว่า
เร็วเลยติดแล้วเข้าใหม่ติดแล้วเข้าใหม่วางแผนดีๆวางแผนดีๆวางแผนดีๆเข้าไปเลย
แต่ให้มากระโดดเชือก5/8 ยังทำไม่สำเร็จ
รีบเข้าไปเลย รีบเข้าไปเลยเร็วเพื่อนเหนื่อยเพื่อนเหนื่อยฝึกความทนทานฝึกความทนทาน ความทนทานความอดทนความคล่องแคล่วว่องไว นะ การความมีการทรงตัวที่ดี มีการวางแผนกันในหมู่คณะนะคะความสามัคคี อาจจะไม่คิดผลเมื่อกี้ได้ยังคะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ 2 และ
อ๋อขอผลด้วย
3 มกราไม่มีวันหยุดนะครับ
เดี๋ยวประกาศผลนะคะเมื่อกี้5/1 5/2 5/3 5/4 นะคะใครได้ลำดับที่เท่าไหร่จะประกาศผลให้ทราบเลย
เพราะฉะนั้น บอกนักเรียนให้ทราบว่า2 3ไม่หยุดนะครับวันที่ 2หรือ 3 ไม่หยุด
เผื่อจะได้มาชิงชนะเลิศถ้าคะแนนใกล้กัน ถ้าคะแนนกัน
เอาเลยครับ ทับ8ไม่ได้ผลครับ ถ้ากระโดดเรียนนี่ทับ8เป็นอันดับหนึ่งครับ แต่ถ้าให้กระโดดเชือกนี่ทับ8ไม่ได้เรื่องครับ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกโอ้กำลังสวย
5/5 อ้าวติดครับแม่ โอ้โห
ถามว่าจำเป็นไหมจะต้องเข้าแถวเรียงกันไม่จำเป็นเลยนะคะ
ไม่จำเป็น
ข้างๆก็ได้ข้างๆก็ได้ทำ
อ้าว 5/6
นะ
ทับ6ทับไหนนู่น
คนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคนที่แกว่งเชือกนะคนที่แกว่งเชือกวางแผน
อาจารย์จัดอาจารย์จัด ชัย อาจารย์จัดชัย
นะ ทำยังไง
ค่อยๆเข้ามาลูกค่อยๆเข้ามา
ไม่ต้องเข้าทีละคนเข้า5 คน 6 คนก็ได้
เอ
นะคะ ตอนนี้5/1 กับ 5/2 คะแนนเท่ากันเลย11 ครั้ง11 คน11 คนนะคะ5/3 5สูงสุดนะคะ5/4 10นะคะเพราะฉะนั้น เราจะต้องหาทีมนู้นที่1กันระหว่างเดี๋ยวมันแข่งใหม่นะคะ5/1 5/2แข่งใหม่นะคะ
5ทับไหนครับอาจารย์ต่าย
อ้าวไม่ต้องแข่งแล้วนะคะ5/1 5/2มีแชมป์แล้วนะคะตอนนี้สูงสุด13ไม่ต้องแข่งแล้ว13
สูงสุด13แล้วใช่ไหมครับ
สูงสุด13แล้วค่ะ13แล้ว
ทับไหนครับทับไหน
13 เข้ามากกว่านี้อีกเข้าได้เป็นร้อยนะคะเข้าได้เป็นร้อยไม่จำเป็น
เข้าไปอีกเข้าไปอีกทับ8 เข้าไปอีก
อย่าที่แจ๊กๆนะคะหาจังหวะ
ทับ8เข้าไป
หาจังหวะช่วยกันดูให้ดี
ทับ 8ทับ8เข้าไปเรียกกันเข้ามา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสียดายเสียดาย
รีบใหม่เลยอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า เข้าใหม่เข้าใหม่อย่าพิจารณ์นานอย่าคุยกันนานจะหมดเวลาแล้ว เราเวลาด้วยเร็วเลยเข้าเร็วๆหมดเวลาเดี๋ยวฟังผลนะคะฟังผลนะคะม .6 เตรียมตรงนู้นเลยนะคะ
หมดเวลา หมดเวลา